สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกช่อทองคำสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยริบบิ้นสี่เส้นนะคะ นี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีเหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองกรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสาม เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่เส้นสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาฝั่งด้านขวามือ แล้วจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะ แล้วเราก็จะกดลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนมานะ ลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ นับมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่สามนะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา นี่นะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ที่ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะคะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านใน แบบนี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นเข้ามาค่ะ ริบบิ้นฝั่งนี้นะคะ จะเสมอตรงฐานแบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปใต้กลีบฝั่งด้านขวามือนะคะ อ้อมมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ใต้กลีบนี่เลยนะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ แล้วแต่ชอบนะคะว่าใครจะตัดแบบไหนนะ จะให้เสมอตรงฐานก็ได้นะคะ แต่ของรีรีว่าสวยงามแล้วนะ แบบนี้ นี่นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกช่อทองคำ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ